ค่ะภายหลังจากคำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญนั้นก็มีผลให้นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีส่วนหนึ่งนะคะที่ต้องพ้นจากสภาพไป ซึ่งก็ได้ส่งผลต่อปฏิกิริยาในหลายภาคส่วนทีเดียวนะคะ ปรากฏการณ์ดังกล่าวนั้นจะสร้างความแตกแยกในทางสังคมอย่างไร และอนาคตข้างหน้านั้น สภาพสังคมไทยจะเป็นอย่างไรนะคะ เราจะไปติดตามมุมมองความเห็นจากทางด้านของอดีตอธิการบดี มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะ อาจารย์ชาญวิทย์ เกษตรศิริค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับ
ค่ะ อาจารย์มองว่าหลังคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนั้นจะส่งผลให้เกิดผลกระทบในมิติใดบ้างคะ
ผมคิดว่า ก็น่าเป็นห่วงมากๆนะครับเพราะว่า ผมคิดว่านี่เป็นอีกครั้งหนึ่งซึ่ง ผมมองว่าเป็นการใช้อำนาจพิเศษ ที่ อาจจะไม่ต้องตามความ ประสงค์ของประชาชนโดยทั่วๆไปนะครับ
ค่ะ
ยกเว้น กลุ่ม ที่อะไรล่ะประท้วงอยู่อะไรทำนองนี้นะฮะในกรุงเทพครับแต่ในระดับ
ค่ะ
ของประเทศนั้นผมเชื่อว่า คงมีความไม่พอใจมากทีเดียวครับ
ค่ะทีนี้อาจารย์มองว่าผลกระทบที่น่าจะเกิดแล้วก็น่ากังวลมากที่สุดเนี่ยเป็นในส่วนไหนคะ
คือผมก็มองว่ามันเป็นสัญญาณอีกอันหนึ่งนะฮะที่ทำให้ พวกเราบางคนเนี่ยเชื่อว่าการปรองดองกันการเกลี่ยเสียการประนีประนอมกันนั้นเป็นไปไม่ได้แล้ว นะฮะ อาจจะไปถึงจุดแตกหัก ที่พวกเราวิตกกันว่ามันเป็น
ค่ะ
จาก ลักษณะที่เป็นอยู่ในปัจจุบันเนี่ยเป็นสงครามตัวแทน
คือ
ของสองฝ่ายนะครับ
ค่ะ
อาจจะบานปลายไปเป็น สงครามกลางเมืองมี ความรุนแรงเกิดขึ้นมีการนองเลือดเกิดขึ้น เป็นคำที่บางครั้งผมก็ใช้อยู่เรื่อยๆคือกาลียุคนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าน่าวิตกมากๆ
ค่ะ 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 คือตอนนี้พูดง่ายว่า ฝ่ายตรงข้ามรัฐบาลเปิดฉากสงครามแล้ว
มันก็เป็นสงครามตัวแทนมานานพอสมควรนะผมว่าถ้าเราดูย้อนกลับไปเนี่ยมันเกือบจะ10
ค่ะ
ปีได้แล้วมั้ง
ค่ะ
นะครับตั้งแต่ช่วงก่อนและหลังการ รัฐประหารวันที่ 19 กันยายน
ค่ะ
2549 นะครับผมว่านี่มันก็เกือบจะ ข้ามทศวรรษแล้วนะครับ
ค่ะ
ปัญหาที่เราเผชิญอยู่ ครับ
ค่ะความรุนแรงที่เราจะได้เห็น มากขึ้นและชัดเจนขึ้นจะเป็นในมุมไหนคะ
มันก็คงมีการลอบสังหารมี ระเบิดมีอะไรอย่างเงี้ยนะครับไป
ค่ะ
เรื่อยๆแต่ผมคิดว่า มันอาจจะแรงขึ้นแรงขึ้นแล้ว คนตายนี่ก็อาจจะเป็นคนที่ สำคัญมากขึ้นมากขึ้นตัวใหญ่มากขึ้นไม่ใช่ตัวเล็กๆตัวน้อยๆประเภทที่เป็นโนเนมอะไรแบบนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ มันจะมีผลเปลี่ยนแปลงไปถึงโครงสร้างทางสังคมไหมคะอาจารย์
มันก็กำลังเปลี่ยนนะผมคิดว่าเรากำลังเปลี่ยนเรากำลังผ่านความเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
อย่างใหญ่หลวงมากเลยในประเทศของเราตอนนี้นะครับ
ค่ะ มันจะเปลี่ยนไปสู่อะไรคะอาจารย์
ผมคิดว่ามันจะไปสู่การนองเลือดและแตกหักนะ กว่าอะไรจะดี ขึ้นเนี่ยผมคิดว่าอย่างที่ผมพูดแต่ตอนแรกว่าการปรองดองการ อะไรอะเกลี่ยเสียเจรจากันเนี่ยผมว่ามัน อาจจะเป็นไปไม่ได้แล้วอะ เวลามันวิ่งเลยไปแล้ว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันแปลว่ามันต้องเลวร้ายกว่านี้อีกมากทีเดียวกว่าที่มันจะดีขึ้น
ค่ะ ค่ะ ถ้าอย่างนั้นแสดงว่าความหวังที่หลายคนมองว่าทางออกที่ดีที่สุดคือการเลือกตั้งในส่วนอาจารย์มองว่ามันไม่น่าจะเกิดขึ้นอย่างนั้นหรือเปล่าคะ
มันก็อาจจะไม่เกิดนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันดูเหมือนว่า ฝ่ายตัวแทนของอำนาจเดิมบารมีเดิมเนี่ยพยายามอย่างยิ่งที่จะล้มเลือกตั้งให้ได้ นะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีวาทกรรมประเภทที่ปฏิรูปก่อนแล้วค่อยเลือกตั้งจะไม่เลือกตั้งจะเว้นวรรคจะมี นายกคนกลางอะไรแบบนี้นะอันนี้มันเป็น
ค่ะ
กลเม็ดในทำนองของ ผมมองว่าเป็นศรีธนญชัยนะครับมันเป็นศรีธนญชัยในขณะที่ ผมว่า เรามีตัวอย่างที่ดีในอดีตคือพันท้ายนรสิงห์
ค่ะ
ซึ่งรักษากฎระเบียบ อะไรล่ะกฎประเพณีกฎระเบียบอะไรเนี่ยแต่ผมคิดว่าตอนนี้ ฝ่ายศรีธนญชัยเล่นแรงมากๆครับ
ค่ะประเด็นที่คุณคำนูนสิทธิสมานได้ออกมาบอกว่า ผู้ปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีคือคุณท่านนิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาลไม่สามารถที่จะเป็นผู้ทูลเกล้าหรือสามารถหารือกับกต.ในการเลือกตั้งตัวนี้เป็นสิ่งชี้วัดได้ใช่ไหมคะว่า ทางตันสำหรับการเลือกตั้งแล้ว
ผมคิดว่าอันนั้นก็เป็นสัญญาณอันหนึ่งนะฮะของความพยายามที่จะล้มการเลือกตั้งนะฮะแล้วก็ไม่หากฎระเบียบ
ค่ะ
อะไรล่ะกฎประเพณีกฎระเบียบอะไรเนี่ยแต่ผมคิดว่าตอนนี้ ฝ่ายศรีธนญชัยเล่นแรงมากๆครับ
ค่ะประเด็นที่คุณคำนูนสิทธิสมานได้ออกมาบอกว่า ผู้ปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีคือคุณท่านนิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาลไม่สามารถที่จะเป็นผู้ทูลเกล้าหรือสามารถหารือกับกต.ในการเลือกตั้งตัวนี้เป็นสิ่งชี้วัดได้ใช่ไหมคะว่า ทางตันสำหรับการเลือกตั้งแล้ว
ผมคิดว่าอันนั้นก็เป็นสัญญาณอันหนึ่งนะฮะของความพยายามที่จะล้มการเลือกตั้งนะฮะแล้วก็ไม่เล่นเกมพันท้ายนรสิงห์แต่เล่นเกมศรีธนญชัยครับ
ค่ะ ค่ะ และอย่างนี้ฝ่ายรัฐบาลเอง ควรที่จะออกมาต่อสู้หรือไม่อย่างไรคะอาจารย์
อันนี้ผมก็ไม่ทราบนะผมคิดว่าในแง่หนึ่งเนี่ยเมื่อสักครู่ผมก็อ่านคำแนะนำจากดร.อุกฤษมงคลนาวินเนี่ย
ค่ะ
ว่าถ้าฝ่ายรัฐบาลผู้นำของคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยจะยืนหยัดสู้ในลักษณะที่เราอาจจะใช้คำว่าเป็นอารยะขัดขืนก็ได้คือไม่ฟัง คำพิพากษาของศาลรัฐธรรมนูญแต่ว่าเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยมันดูเหมือนว่าคุณยิ่งลักษณ์กับ
คือปฏิเสธ ค่ะ
รัฐมนตรีในชุด เดิมของเขาเนี่ยยอมรับไปแล้วถ้าอย่างนั้นก็อาจจะมองว่า ฝ่ายนี้นะฮะฝ่ายตัวแทนอำนาจใหม่บารมีใหม่ก็ เล่นเกมซื้อเวลา คือผมมองว่า ฝ่าย อำนาจใหม่บารมีใหม่เงินทุนใหม่เนี่ยนะครับ ถ้ายืดเกมให้เป็นการต่อสู้ที่ยาวซื้อเวลายืดไปเรื่อยๆนะเดินไปสู่การเลือกตั้ง
ค่ะ
ดึงไปเนี่ย ในขณะที่ฝ่ายตัวแทนอำนาจเก่า บารมีเก่าเงินทุนเก่าเนี่ยเขาต้องการเผด็จศึกให้เร็วนะฮะ
ค่ะ
ถ้ายืดได้ฝ่ายนี้ก็ชนะ อันนี้อาจจะเป็นผมคิดว่าผมมองจากตัวอย่างของ สงครามใกล้ๆบ้านเราเนี่ยนะ
ค่ะ
สงครามเวียดนามเนี่ยผมว่าฝ่าย ของทางฝ่ายโฮชิมินห์นะครับใช้เกมที่เรียกว่า
ค่ะ
long war คือดึงเกมเป็นยาวมากเป็น10
ค่ะ
ปี
ค่ะ
แล้วก็ในฝ่าย สหรัฐอเมริกากับพันธมิตรเนี่ยนะครับทั้งไทยด้วยก็ต้องการพิชิตเผด็จศึกอย่างรวดเร็ว ถล่มอะไรแบบนี้แต่ว่าในสุดแล้วคนเล่นเกมที่เป็น long war นะฮะคือสงครามยาว
ค่ะ
ซื้อเวลาเนี่ยชนะ คนที่เล่นเกม short war หรือสงครามสั้น
จะแพ้
นะครับ
อาจารย์มองว่าตอนนี้ฝ่ายที่ควรจะเล่นเกมยาวก็คือฝ่ายฝั่งรัฐบาลอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ
ก็ผมคิดว่าในแง่นี้นะฮะผมคิดว่า ศาลรัฐธรรมนูญก็ดีกกต.ก็ดีนะฮะกรรมการสิทธิ์ก็ดี พวกที่เป็นองค์กรอิสระทั้งหลายเหล่านี้เนี่ยที่มีกำเนิดมาตั้งแต่รัฐธรรมนูญ 2540 แล้วก็ต่อมาอยู่จนกระทั่งถึงปัจจุบันเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
เป็นองค์กรอิสระที่ เราคาดหวังและถูกออกแบบว่าให้เป็น มาคานอำนาจกันในระบอบประชาธิปไตย
ค่ะ
แต่ผมคิดว่าองค์กรเหล่านี้มันกลายเป็น เป็นอะไรอ่ะที่พักคนชรานะคือคนที่มันเกษียณอายุราชการแล้วแล้วไม่รู้จะทำอะไรก็มาอยู่ตรงนี้กันมันก็สืบต่ออะไรไอ้อำนาจที่มัน
อืม ค่ะ ค่ะ
จะใช้คำว่าอำนาจอำมาตย์ก็ได้นะ
ค่ะ
คือมันเป็นคนที่มันคุ้นเคยกับการเป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่อ่ะ เพราะฉะนั้นมันก็เป็นองค์กรซึ่ง
ค่ะ
ไม่ได้เป็นตัวแทนของฝ่ายประชาธิปไตยไม่ได้มาคานอำนาจแต่กลายเป็นองค์กรที่มันเลือกข้าง
อืม ค่ะ อืม
แล้วมันยืนอยู่ข้างอำนาจเก่าบารมีเก่า
ค่ะ
เงินทุนเก่า สื่อกับความคิดเก่าๆอะไรทำนองนี้อย่างที่เราเห็นเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าดูแต่ละตัวบุคคลที่ ขึ้นมาเนี่ยนะฮะ บรรดากรรมการทั้งหลายขององค์กรอิสระเหล่านี้ผมคิดว่าพวกนี้เป็น
ค่ะ
มันกลายเป็นองค์กรที่เล่นเกม ผมใช้คำอีกทีก็คือใช้เล่นเกมศรีธนญชัยอะครับ
อืมค่ะอาจารย์แล้วอย่างนี้ภาคสังคมโดยหรือโดยประชาชนควรจะมีท่าทีหรือมีปฏิกิริยาต่อเรื่องนี้ยังไงคะ
ก็คงต้องติดตามเฝ้าดูนะครับติดตามเฝ้าดูแล้วก็ ต้องตัดสินใจเอาเองว่าตัวเองจะมีส่วนร่วมอย่างไร
อืม
ผมว่าตอนนี้มันอะไรล่ะมันหลากหลายซับซ้อนมากๆนะครับมันไม่ได้มี หมายความว่าเพียงแค่ ทางฝ่ายพรรคเพื่อไทยหรือทางฝ่ายพรรคประชาธิปัตย์หรือว่า อะไรล่ะกปปส.อะไร ทำนองเนี่ยนะบรรดาชื่อย่ออะไรทั้งหลายนี่มัน
ค่ะ
ซับซ้อนสับสนมากนะครับแล้วมันก็
อืม
งานนี้นะฮะคำ ตัดสินของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญมันก็ไม่สะเด็ดน้ำนะครับมันเหมือนกับ
อืม
ดูเหมือนฟันแต่ก็ยัง
กักกัก
มันก็กักกักเอาไว้นะครับ <laughs> มันไม่จบนะครับมัน
ค่ะ ค่ะ อืม
เอาก็จริงมันน่าเบื่อมากๆเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มันไม่รู้จบสักทีแล้วผมก็เดาว่ามัน
อืม
คงจะจบยาก เพราะว่าเอาก็จริงเนี่ยพวกนี้เป็นเพียงตัวแทนเท่านั้นเองนะ
อืมค่ะ อืม
ผมมองว่าอย่างกรณีของเนี่ย
ค่ะ
ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนี่ก็เป็น อะไรเขาเรียกว่าชนชั้นนำระดับล่างอ่ะคือไม่ใช่กลุ่มที่เป็นตัวแทนผู้มีอำนาจจริงผู้มีอำนาจพิเศษซึ่ง
ค่ะ ค่ะ อืม
เขาก็ยังกลัวกล้ายังไม่ออกมาฟัน
ค่ะ
<laughs> อะไรทำนองนั้นนะเพราะนั้นมันก็เลยมันจะลากไปอย่างเงี้ยนะฮะมันจะลากไปยาวมากลาก
ค่ะ อืม ค่ะ
มันก็ น่าเบื่อสำหรับเราอะนะครับ <laughs> ที่ต้อง
ค่ะ
ทรมานดู ความ อะไรล่ะ ตรรกะที่มัน วิปริตมันอาเพศอะไรทำนองเนี้ย
ค่ะ ค่ะก็คงจะต้องรอดูกันต่อไปนะคะอาจารย์เดี๋ยวหลังจากนี้ไปเราคงจะต้องประเมินดูสถานการณ์แล้วก็จะเรียนเชิญอาจารย์มาให้ความเห็นกันอีกครั้งวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์นะคะสวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ